โมดูล 3 การสื่อสารอย่างมีสติเพื่อความสุข สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนภาษานำพาชีวิตเป็นสุข นี่คือคอร์สการเรียนของคุณ EP 12 สู่คอร์สการเรียนเกี่ยวกับเคล็ดลับในการฝึกการสื่อสารอย่างมีสติ ในความสัมพันธ์ส่วนตัวและในอาชีพการงาน ในคอร์สนี้เราจะสำรวจกลยุทธ์เชิงปฏิบัติ เพื่อสำรวจสติกับปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ตนเองและคนรอบข้าง จากการที่เราสื่อสารอย่างมีสติ การสื่อสารอย่างมีสตินั้นเกี่ยวข้องกับการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาและการมีส่วนร่วมในปฏิสัมพันธ์ของคนรอบข้าง และปลูกฝังความรู้สึกเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจอันลึกซึ้งที่ตรงกัน ในคอร์สนี้เราจะพูดถึงเคล็ดลับเฉพาะการรวมสติเข้ากับการสื่อสารของเรากับคนรอบข้าง เช่น การละทิ้งสิ่งรบกวน ฝึกการรับรู้ที่ไม่ตัดสิน และส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ กลยุทธ์การรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากทั้งสิ่งเร้าภายนอกและสิ่งเร้าภายใน มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมในการรับรู้สัมผัส เป็นเครื่องรับรู้ของมนุษย์ ส่วนที่รับความรู้สึกรับสัมผัสอาจอยู่ลึกเข้าไปในข้างในมองจากภายนอกไม่เห็น สิ่งที่สัมผัสรับได้แต่ละอย่างมีประสาทรับสัมผัสไว้ ใจติดต่อกับโลกภายนอกโดยการสัมผัส คนตาบอดแม้จะอธิบายให้ฟังว่าสีแดงสีเขียวเป็นอย่างไร คนตาบอดก็อาจจะเข้าใจได้ถูกต้องไม่ได้เลย เพราะเรื่องสีจะต้องรู้ได้ด้วยตา เครื่องสัมผัสอย่างหนึ่งก็ทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง คนหูหนวกก็ย่อมไม่รู้สึกถึงลีลาความไพเราะความวิจิตรของน้ำเสียงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการสอนจึงเน้นว่าให้สอนโดยทางสัมผัส เพื่อที่เราจะได้รู้และเข้าใจตามความเป็นจริงในสิ่งนั้น นอกจากนี้แล้วเราจะสำรวจกลยุทธ์ในการปลูกฝังสติ ทั้งในความสัมพันธ์ส่วนตัวและในอาชีพการงาน เช่น ฝึกความกตัญญู การกำหนดขอบเขต และการฝึกการดูแลตนเองเป็นต้น เมื่อจบคอร์สนี้แล้วเราจะเข้าใจได้ดีขึ้นว่าการเจริญสตินั้นสามารถปรับปรุงความสัมพันธ์ของเราได้อย่างไร และจะนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตเพื่อให้เกิดความผาสุกได้อย่างไร เรามาเริ่มต้นการเดินทางสำรวจเคล็ดลับสำหรับการฝึกสื่อสารอย่างมีสติ ในความสัมพันธ์ส่วนตัวและในอาชีพนั้น ในคอร์สเรียนถัดไป เราจะพูดถึงความสำคัญของการกำหนดความตั้งใจในการโต้ตอบกับคนรอบข้าง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคอร์สหน้า สวัสดีครับ